โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนางรอง เลขที่ เก้าสิบ ถนนสืบสหการ ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่ สองงาน สิบ ตารางวา พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระศรีศากยมงคล พุทธสุภาษิต สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ ประพฤติดีมีวิชา รู้หน้าที่มีประชาธิปไตย อัตลักษณ์ของโรงเรียน วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที สสวท สีประจำโรงเรียน สีเทาชมพู โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ได้กำหนดทิศทางการบริหารโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล World Class Standard School ภายใต้กรอบวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์หลัก และยุทธศาสตร์ของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์เป็นสถานศึกษาพอเพียงชั้นดี มีคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ของสสวท น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ จัดการเรียนการสอนเพื่อเทียบเคียงสู่มาตรฐานสากล พัฒนาครูบุคลากร นักเรียนให้มีวิถีพอเพียง และมีศักยภาพเป็นพลโลก ตามมาตรฐานการศึกษาและรักความเป็นไทย ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดให้มีทั้งห้องเรียนปกติ และห้องเรียนพิเศษ ได้แก่ ห้องเรียน ไอ อี พี Intensive English Program ห้องเรียนสเต็มศึกษา และห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ มีกิจกรรมเสริมหลักสูตรได้แก่ กิจกรรมว่ายน้ำ และกิจกรรมดนตรีคีย์บอร์ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด คน จำนวน สี่สิบเจ็ด ห้องเรียน มีข้าราชการครู หกสิบแปด คน บุคลากรทางการศึกษา หกสิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการพิสิทธิ์เจริญพันธ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ มีรองผู้อำนวยการสามท่าน นางสาวเมตตาประสงค์ทรัพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายพงศธรสารศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลและบริหารทั่วไป นายจตุพรทองพระพักตร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ และมีผู้ช่วยผู้อำนวยการสี่ฝ่าย นางภาวินีสุขเกษม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางเกษินีป้อมหิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางวชิราพันธ์ศรีวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางธีรพัฒน์สุขใสญาติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ด้วยความร่วมมือของบุคลากรทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนอนุบาลนางรอง เป็นโรงเรียนที่พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามารถโดดเด่นทางด้านงานวิชาการ ซึ่งเห็นได้จากผลการประเมินคุณภาพทางการศึกษาระดับชาติ ได้แก่ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผลการประเมินการอ่านออกเขียนได้ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้ง สาม รายการ จากผลการประเมินระดับชาติที่น่าพึงพอใจและความมุ่งมั่นของบุคลากร ส่งผลให้นักเรียนโดดเด่น และมีความเป็นเลิศเฉพาะด้าน ซึ่งเห็นได้จากผลการแข่งขันทางระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับชาติ และรางวัลต่างๆที่ได้รับมา อาทิเช่น ผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หกสิบสอง รายการ ได้รับเหรียญทองชนะเลิศจำนวน สิบหก รายการ รางวัลระดับเหรียญทอง สามสิบเอ็ด รายการ เหรียญเงิน สิบ รายการ เหรียญทองแดง สี่ รายการ ได้รับรางวัล หนึ่ง เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง โครงการประเมินทักษะภาษาอังกฤษ ระดับประเทศครั้งที่ สี่ ทีเซ็ต ได้รับรางวัลชมเชย สอง รางวัล ในโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ทีเด็ด ระดับประเทศ ได้รับรางวัลดีระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลสถานศึกษาสุภาวะปลอดภัย ระดับดีเยี่ยมด้านสุขาภิบาลโรงอาหาร ได้รับพระราชทานตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลสถานศึกษา ผู้มีผลงานนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดี ระดับดีเยี่ยม ได้รับประกาศเป็นสถานศึกษาต้นแบบรุ่นที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันภัยปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัยจังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตามหลักสูตรประวัติศาสตร์นครชัยบุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ระดับดีเยี่ยม จากข้อมูลพื้นฐานและผลงานแห่งความภาคภูมิใจในปีการศึกษาที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่า โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ มีการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ และเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ส่งผลให้การบริหารการจัดการศึกษาในสี่งานหลัก เกิดผลสำเร็จตามนโยบายของโรงเรียนดังต่อไปนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ มีการพัฒนาและส่งเสริมทางด้านวิชาการให้กับนักเรียนทุกคน อย่างเป็นระบบ โดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning เพื่อเตรียมผู้เรียนให้มีสมรรถนะสอดคล้องในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูมีการพัฒนาและผลิตสื่อนวัตกรรม Best Practice ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ของนักเรียน มีห้องเรียนพิเศษ เพื่อสร้างทางเลือกที่หลากหลาย ส่งเสริมนักเรียนตามความสนใจ รวมทั้งมีการพัฒนาและส่งเสริมความสามารถทางด้านการอ่านออกเขียนได้ ความสามารถในการคิดคำนวณ และการคิดวิเคราะห์ ตามเกณฑ์มาตรฐานที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีการนำผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มาวิเคราะห์ วางแผนพัฒนา เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา ปรับปรุง โดยการจัดทำงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้มีผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้นดังนี้ ผลการสอบ อาร์ ที สูงขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ผลการทดสอบ เอ็น ที สูงขึ้นร้อยละ ห้าจุดสองแปด ผลการทดสอบ โอเน็ต สูงขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า นอกจากนี้ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพและการทำงาน ดูแลนักเรียนให้มีน้ำหนักส่วนสูง และสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน รักการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาได้เหมาะสมกับวัย นักเรียนสามารถดูแลสุขภาพร่างกายได้ถูกวิธี ทำให้มีสุขภาพจิตดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักปรับตัวควบคุมอารมณ์ ให้อภัยเห็นใจผู้อื่น และเรียนรู้อย่างมีความสุข อยู่ในระดับดีมาก ด้านบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีแผนพัฒนาการศึกษาระยะ สามถึงห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ได้มีการจัดทำข้อมูลและสารสนเทศ เกี่ยวกับการจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นในการจัดการศึกษา และวางแผนใช้งานอย่างคุ้มค่า มีการควบคุมดูแล บำรุงรักษา และรายงานผลการตรวจสอบงานอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ด้านบริหารงานบุคคล ได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลัก และสมรรถนะประจำสายงาน ศึกษาดูงานและเข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ครูจัดการเรียนรู้โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลได้อย่างสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ โดยมีคณะผู้บริหารนิเทศ ให้คำแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านบริหารทั่วไป ได้ปฏิบัติงานตามนโยบาย กลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคลากรอย่างชัดเจน เพื่อให้การพัฒนาอาคารสถานที่ บรรยากาศสภาพแวดล้อม ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียน มีความปลอดภัย และพร้อมต่อการใช้จัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ระบบอินเทอร์เน็ต เข้าถึงทุกห้องเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดี มีข้อมูลครบถ้วน เอื้อต่อการช่วยเหลือและพัฒนานักเรียนทุกด้าน เพื่อนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ ยังได้ดำเนินงานเพื่อสนองด้านนโยบายจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม โดยโรงเรียนได้ดำเนินงานตามนโยบายดังนี้ ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การจัดการศึกษาปฐมวัย โดยห้องเรียนปฐมวัยมีพยัญชนะภาษาอังกฤษติดไว้ในห้องเรียนครบทุกห้องเรียน และมีสื่อการสอนพยัญชนะภาษาอังกฤษอื่น ๆ สำหรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน สร้างทางเลือกให้แก่นักเรียน มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสทางด้านการศึกษา สร้างความเชื่อมั่นให้ชุมชน สามารถส่งบุตรหลานเข้าเรียน และเลือกเรียนได้เต็มตามศักยภาพ ทั้งหลักสูตรห้องเรียนปกติ ห้องเรียนพิเศษแล้วนั้น โรงเรียนยังเปิดโอกาสให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วม สนับสนุน การบริหารจัดการศึกษา ในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ร่วมกันพัฒนานโยบาย กรอบแนวคิดของงานนโยบาย และนำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาผู้เรียน โรงเรียน สู่มาตรฐานสากล ความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทำให้โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถสู่ระดับสากล และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทยได้อย่างยั่งยืนสืบไป